ลูกหลานสิมาสองคนนี่สิมา
เออ แม่น
มันมาพอมันบ่ถามหยังเลย
อืม
อุ้ยมันมาเล่นคอนเทนต์โอ้ยของขังของขังนั่นน่ะว่าปล่อยไก่มันเฉยว่ะ
เอาซุ่มไปเล่นมุก <chuckles>
เจ็บเข่าตัวเจ้าของ
ปล่อยไก่ผมแม่ง
อะไรเก็บอยู่เนาะ
เออมันนี่ให้ไล่คุบเอาซะมึงของขังดีบ่มันเห็นละ
เกือบบ่ได้กิน
เราเป็นคนจิตใจดี
เออโอ้นี่โอ้ยขอบคุณป้า
เห็นสัตว์ถือขังถือกัดถือขังเนี่ย
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ไงเห็นไหม
มาหอดกับน่าสงสารจัง
นี่
เอ
เลยกับปล่อย
นี่ นี่
ปล่อยไก่ในซุ่ม
อ
ฮะ
นี่แหละนี่แหละ
เอาไว้ให้เขากิน
จิตใจดี
ป้าพูดถูกแล้วครับ
แต่กะว่านแหเราที่จะคือกลัวเนาะ
โอ้ย หนักเลยทีนี้หนักกว่าเก่านะ
เราไปตลาดดีกว่าไหม
น่า
<laughs> มันสิได้กินกว่าอยู่
FC เห็นด้วยแบบว่า
จะง่ายกว่า
สองคนนี้มันปล่อยของขลังผมต้องให้จ่ายแล้วครับ
เข้าใจหรอ
วันเนี้ยค่าแบบว่า ค่าอะไรนะค่าน้ำ
อ่า
เครื่องดื่มชูกำลังไว้ให้ช่างให้
อ่า
เออ
YouTube
เริ่มตกลง
อ่า
เดี๋ยว
แล้วนะคะทุกคน
F กดหนึ่งครับ เห็นไว้กดหนึ่งครับผม
ค่าจ้างข่อยวันนั้นค่อยแบ่งค่าจ้างโอทีของแอดมินเราได้ 100ค่อยเหลือ200ป่ะเนี่ย
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้ละ200
วันนี้300ยังไม่โดนหัก
อ๋อ
วันนี้มี300
อ่าอ่า
เออวันนี้มี 300 คนละ300 รวมเป็น 600 ตุ๊บ600
คนละ 300 เดี๋ยวได้อยู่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  เออ
นะโอเค
แจ้งแล้ว
นะเดี๋ยวเราตุ๊บ600 นะครับ
โอเคปะ เอฟโอเคเนาะ
โอเคโอเค
เราตุ๊บ 600นะเราจะเอาค่าแรงเรา300บาทต่อวัน
เนี่ยมาเลย
ครับผม
มาตุ๊บเป็นน้ำดื่ม
อ่า
ให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์
ใช่ผมเห็น
ถือเป็นว่าค่าคายของขลัง
นะครับ <laughs> ค่าขายของ
<chuckles> จักไปใส่ละซุ่มน่ะไหม <chuckles>
<laughs> เจ้ายังหาไปปล่อยอย่างอีกเด้อ
เมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นกะละมัง แล้วมีอะไรปิดไว้แล้วก็มีอะไรทับไว้อยู่
กำลังเข้าชาร์จ เล็งอยู่
<laughs> เล็งอยู่เล็งอยู่เล็งอยู่
เล็งอยู่
น่าจะเป็นปลาขอ
นะ อย่าปล่อยท้อปะควาย
มันโอ้มันหายากเนาะ <chuckles>
เอาไว้มกซะเออ
เปิดปิด
มันหายาก
จักปูน300ก้อน
ไอ้ปูนนั่นปูนสาบตั้งเดียวบอก
เอาปูนฉาบเพิ่งจะเอาไปก็
มาติดตามและเป็นกำลังใจคู่นะคะขอบคุณคุณพี่เราใหม่นะครับ
อ๋อแล้วอันที่ ตรงท่อได้ไหมนะ
ก็แบบนี้
อ๋อก็สามกระสอบ
กำลังคำนวณอยู่นะครับซึ่งมีการคำนวณกันอยู่แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
อันนี้มันได้ทั้งกอมันได้ทั้งกอได้ทั้งเท่ได้ทั้งฉาบนี่
นะ
อันนี้ปูนฉาบ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับคุณสม
นี่ที่ไหนก็ว่างไว้
สุพรเนาะ
มีเด็กก็ว่างไว้
ใช้อิฐ
ขอบคุณมากๆนะครับ
ฮะ
ใช้อิฐ300ก้อน
อ๋อ
อีสานอะไรก่อน
คุณฤทธิ์นะได้เบอร์โทรจากช่องแล้วฝากคุณ
ก็จะคนอีกครึ่งนึงแล้วก็
น่ารักมารยาทงามมากนะครับ
พรุ่งนี้เรา
อ๋อพี่ลีจากแคนาดา
ท่อไปต้อน้ำ
ครับผม
เทใส่น้ำเธอคือ
นะ
มันมีเวลาที่เปิด
ฝากขอบคุณน่ารักมารยาทงามมากนะครับ
ตรงไหนห่างเลย
ไฟดับ
นะขอบคุณ
เพิ่นว่าไฟ
น้ำน้อย
ต้องกราบขอบคุณนะครับคุณครูต๋อมด้วยนะครับคุณครูต๋อมที่
ในช่วงเวลาก็อาจจะมีคนใช้เยอะใช่ไหมน้ำ ไอ้นะ ประปาหมู่บ้านนะมีคนใช้เยอะก็จะเปิดเป็นเวลาเช้ากับเย็นนี้ใช่ไหม
เป็น ช่วยประสานให้นะครับช่วยประสานแล้วก็
ดีนะอ่านมันจะเศร้าของเรา
แจ้งมาให้ทางคู่หูได้ทราบ
แมนบ่เนาะ
โอ้ยอาจจะเศร้าน้ำเด้อ
เนาะว่าความต้องการของคุณฤทธิ์นะครับเนาะอยากสนับสนุนรีอา
อ้าวพี่ชีถ้าไฟดับ บ้านพี่ก็ไฟดับเหมือนกันอยู่นะ
นะครับถ้าสนับสนุนรีอาในส่วนของโปรซื้อบ้านให้หลาน
ไฟมันบ่ได้ดับไฟ อันนี้มันห่างยัง
นะครับ
โอ้ไฟอันประปาดับ
นะก็ยังขาดอยู่อีกประมาณ400
ไฟประปา
โอ้นึกว่าไฟหมู่บ้าน
กว่า 400 กว่านะครับ 400 กว่ากล่อง
ไฟมันมาให้เด้อมาบ่
นะแต่ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุน
ไม่จะเดียวกันเลยกับบ้าน
นี่หลากหลาย
เป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า
เรื่องราวนะคะทุกคน
โปร 10
โปร10กล่องเลยครับ Save and Love ลุงพลป้าแตนนะครับเหลืออีก90เซต
ครับ
เอาคนนี้เลิกไป
ป้าแตนลุงพลก็จะได้
รีอา10กล่องราคา
3,900 บาท
รีอา10กล่องราคา
ที่มาเหล็กหนึ่งสิ
3,900 บาท
รีอาคอฟฟี่10กล่องราคา
2,900 บาท
เรามีอะไรให้ไปด้วย
มีเสื้อลายเซ็นลุงพล
ยัง
ครับ
เดี๋ยวรอจ่าย
Limited Edition เลยนะครับ
นะตามนั้นฝากเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ
ตังค์ เดี๋ยวรอดูนะรอดูนะก็
ใช่แล้วใช่แล้ว
แต่ถ้าฝากเป็นกำลังใจให้ชิดปากแปรตอนนี้โปรเจกต์ซื้อบ้านให้หลาน
ไปซื้อของในตลาดกันนะคะทุกคน
ครับ
ซื้อบ้านให้ปู่ให้ย่ายังขาดอยู่
ขาดอยู่ 999กล่อง
433 กล่อง ถ้าใครจะเอาเคส999กับกล่องที่ 1,000 ไปซื้อ99กับ 1,000 ก่อน
เออ
นะครับซื้อก่อนได้เลยเราจะลงคิวไว้ให้
เออ
ค่ะทุกคน
เออ
นะฮะแล้วก็ที่เหลือเราก็จะไล่ๆตามไป
สำหรับคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมฝาก
จองคิวได้
ตามนะคะช่อง
เหมือนทะเบียนรถ
ทำนี่แล้วก็ช่อง
โอ้
ใครชอบเลขสวยจองเลย
นะคะที่อยู่บ้านกอกๆนะคะ
ใครอยากได้เบอร์ใดกัน
ใครอยากได้เลขสวยจองเลยตอนนี้นะครับ
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องสวัสดีหรอบ่
นะกดติดตามกดไลค์
ต้องถ่ายคลิปอีก 3-4 คลิปก็ลงจ้าคลิปอยู่ไม่เวลา
โอ้ยผมลงไม่ได้ ลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้ยังไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ย
ฮะ
มันไม่อัพให้
มันไม่อัพให้มันหมุน
มันเย็นมันหลาย
มันไม่มีสัญญาณไหม
ฮะ
ถ้ากันเฮ็ดไส
อยู่งานผมแล้วครับ
มีคนเสีย
ป้าเอาเครื่องนี้ไล่สดน้ำบ่ครับมันห่อนบ่ป้า
ครับผม
บ่ฮ้อนได้สุดได้
ลุงพลป้าแตนเพิ่นมาเฮ็ดให้
ใช่
เอากันยังว่าเบิ่งกัน
นี่แหละป้า
โน้ต
แม่น
แตนนี่แหละ
บ่ครับน่ะ
อะโนด
คนเอา
นี่อยากได้อยากได้ที่ถามนี่แม่อะไรอยากได้อยากได้ใช่ไหม
ได้ เราต้องพูดออกสื่อเผื่อบอส
เอากดดันกดดัน
เผื่อบอสได้ยิน
ครับกดดันเอาทางนี้ทางนี้แสงอยู่ทางนี้
ได้ยิน
เอา
ยากยังบ่ได้ยินก็โทรไปหาสวัสดีครับขอหน่อยครับว่าจังซี่
มันบ่คือ
จัด
แม่นบอก
ป้ามันบ่คือ
ฮะ
นั่นสแกนนั่นเจ้า
โอ้ยเรียกไปจ่ายตังค์
เอา นี่ยอด
เอาเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้าโปร Save and Love
โปร Save and Love ลุงพลป้าแตนนะครับเหลืออีก90เซต
อันนี้เอาไปดีไว้เด้อ เขาจะมีมันทุกอย่าง
90 เซตเท่านั้นนะครับผม
อืม
เดี๋ยวลง